สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้อยู่โรงปูน kcl มหาไชครับ ครับบันเมืองบรรยากาศครับ อาทิตย์หน้าก็สิย้ายไปเวียงจันทน์แล้วครับ เมื่อนี้สิมาเมืองสิพามาเมืองการคุ้มผ้าเนาะหัวหน้าขออนุญาตเด้อผมอยู่ห่างๆเด้อ เอามาเมืองลูกเมืองโอ้ยอาจารย์ เอา ขอสอบถามนะครับ อันนี้มันบ่แม่นผ้าใบบ่นี่ มันคือสั่นแท้เจ้าเฮ็ดจังไดมันคือสั่นแท้
สองพื้น
บ่ เจ้าบ่เกียร์เข้าเกียร์หน้าเพื่อติดตัวตีน้อย <laughs> เอาพื้นเหนียวไว้อีหยังอ่ะพื้นเหนียว ฮะ โอ้เดี๋ยวครับมึงเด้อมึงนี่โอ้ยฮะ
เรียกว่าแต่งตัวหล่อซับในซับใน
ว่าบาดนี้มาคุ้มผ้า ออกลอก <laughs> ชีวิตเปื้อนปูนนี่ละป้า เอานะ โอ้ เอามัน มาบอกสูตรเนี่ยครับการคุ้มผ้า
การคุ้มผ้า
อันนี้เขาเก็บจังไดเขาคุ้มจังสันบ่ โอ้
ซับในบ่ไว้ใจ
บ่
บ่ไว้ใจคน
เอาออกทีละข้างก่อนเนาะ ตีออกทีละข้างบ่
ไปออกทีละข้าง
โอ้บัดเวลาเขาเก็บเขาก็เก็บอันส่วนนี้มาใส่นี่ก่อน แล้วก็เก็บตัวนี้มาใส่นี่แล้วก็ดึงปลายพี่มา
ครับแล้วก็ดึงปลายมาครับ
มาใส่นี่ โอ้ เอาป๋าบ้านนี้ทำเฮ็ดจังไดแต่เพื่อลมพัดนี่เฮ็ดจังไดนั่นนะ <laughs> โอ้ยสิได้จับใจแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยเห็นภาพเลยเหรอมันว่าเรื่องลมน่ะมาเลยเอาสิได้ซอยเราจักหน่อยล่ะครับ โอ้มันตกลงก่อนเนาะ
โอเค
โอเคโอเคยังไงแล้วล่ะบัดนี้
ดึงเชือก
<laughs> บัดนี้บ่เขาบ่ได้ดึงให้มันตึงบ่ครับเนี่ย
ดึงไปดึงล่าง
โอ้ไปดึงล่างเฮ็ดจังไดมันสิไป อุ้ยเฮ็ดไดมันสิไป
ไปน่ะเนาะ
ก็เอามา
ใช่
เอามัน อันนี้ตัดออกบ่ครับเนี่ย นี่แม่ตัดออกบ่มันคือเป็นจังซี่
ตัดออกกันแล้ว
บ่มันยาวแฮงเนาะ
ตัดออกเฮ็ดพื้นทางในพอ
โอ้ได้อีก
แดนนี่พื้นหนึงแดนในพื้นหนึง
ป๋าอายุจักปีละป๋าขออนุญาตเด้อป๋า
64 ปีแล้ว
64เขาขับรถคุ้มผ้านี่มันมีผลกับเฮาบ่กับอายุนี่
มันก็ มันความถนัด ถนัดไผถนัดมัน
บ่เอาแบบคักๆเลยเด้อ ระหว่างขับรถคุ้มผ้าจังซี่กับไปเฮ็ดนาได้ดีกว่ากัน
โอ้เฮ็ดนามันก็ต้องลงทุนหลายเด้
<laughs> บ่การเมื่อยนี่ไหมการเมื่อยนี่ไหม
การเมื่อยบ่
ครับ
การเมื่อยนี่มันก็ สู่เฮ็ดหน้าไปแล้วเฮ็ดหน้ามันก็เมื่อยแต่ยามมา
เมื่อยกว่าบ่ โอ้สู่เฮ็ดหน้าบ่ได้เฮ็ดหน้าเมื่อยกว่าหรือเฮ็ดหน้าสบายกว่า
เฮ็ดหน้ามันสบายกว่า
สบายกว่าบ่อ๋อ
แต่ว่า
แต่ว่าเฮากะมันได้มาเดินสายนี่แล้วแม่นบ่ครับ
แต่ว่ามันได้ลงทุนหลายเฮ็ดหน้า
ตอนนั้นมันก็คือว่าล่ะแต่ว่า
ขับรถใครเนี่ย
เอานี่บ่ได้ลงทุนบ่ครับ
อันนี้ว่า
ต้องเป็นแห้ง
จะลงแห้ง
<laughs> โอ้อันนี้ม้วนไว้เลยตัวนี้เอาเบิ่งสูตรเพิ่นเอา
คุณก็ลงเฮือ
โอ้มาม้วนๆไว้จังซี่แล้วก็เหน็บ รถอันนี้ มันก็คือบ่คือรถคอกเนาะถ้ารถคอกเขาสิอันนั้นเนาะ
นั่นแหละ
รถคอกเขาสิมันสิดึงเสือกตามตัวนี้เนาะ อันนี้พับไว้เลยแม่นบ่ครับ
อันนี้ครับครับขออันนี้
อันนี้ใส่อีหยังมื้อนี้ใส่อีหยังไว้ครับเนี่ย
เนี่ยนะครับ
บ่ใส่อีหยังไว้นี่ปูนอีหยังเพิ่นเอิ้น
สร้าง
สร้างธรรมดาบ่ แต่อยู่นี่อัน ปูนสาบนี่เพิ่นเอิ้นเสือโบกเนาะ
เนี่ย
เสือโบกโอ้สร้างแดงสร้างแดง
สีแดง
อ๋อ เมืองจักหน่อยครับเมืองจักหน่อย เมืองการใช้เวลาโดนปานใดเอา
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครับเมื่อยพ่อ
เสาเมื่อยพร้อมไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
โอ้ตอนนี้ได้จักชั่วโมงเหรอ
ตอนนี้ผมจะได้20 นาทีแล้ว
20 นาทีเสียเวลาผมอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้ยอย่าว่ารบกวนเด้อ <laughs> รบกวนที่ดีแต่ป้าคือดีเลยมีคน มาเมืองกันเวลาคุ้มป่าให้กำลังใจไป <laughs> เอาน้ำจังสิมันบ่เข้าเขาไปหาเพิ่นบ่
บ่เข้าเลย
บ่มันมีหูอยู่เด้นี่มันคือจังมีหูอยู่
แต่ว่าบ่เข้าเลยเรือ
บ่
มันเป็นแบบนี้ล่ะ
อ๋อนี่ได้ใส่แล้วเลยเด้นี่บ่มีอิหยังปิดยามเดียงเนาะ
บ่แล้วแล้วเลยล่ะ
อ๋อ เอาครับมาเมืองครับมันสิใส่เวลาเท่าใดตอนนี้เท่าใดแต่บ่ได้ตั้งนาฬิกาดอกเขาไปเรื่อยๆมันวิธีการครับ มันสิคุ้มแบบใด มันบ่คือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนมันเดี๋ยวนี้เพิ่นใส่อันนี้ไว้เนาะ อันนี้เพิ่นสิใส่ถุงใหญ่ๆนี่ไว้ครับเพิ่นเอิ้นถุงอีหยังก็บิ๊กแบ็กบ่ เขาเอิ้นอีหยังก็คือปะ
ตัวไหน
อัน ซีสลิงบ่
พิสลิงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้บ่มีว่างพื้นบ่มีว่างเหรียญแล้วเนาะ อ๋อใส่แบบนี้เลย
เราเอามาใส่เดี๋ยวแล้วก็อยู่
โอ้ข้างนี้บ่แม่นมันยาวกว่าข้างนั้นบ่หรือพอดีกัน
โอ้ยยาก
อ๋อเอาฝนมาบัดนี้นี่ล่ะ แต่ว่าก็ไข่ดอกมันลิ้นเนาะโอ้อันนี้ดึงมาจักหน่อยเนาะ มันครับมันวิธีหนามันเนาะ มันหนามันจะเป็นจังไดผมก็
ผูกล็อกแบ่งครึ่งไว้แล้ว
อ๋อเฮามีตะเข็บเนาะ โอ้สุดยอดเนาะป่าเนาะ60 กว่าปีนี่ยัง โอ้ยยังหากินอันนี้ได้เนาะเพราะว่าเรื่องรถนี่คือสิโศกส่วนมาคักเนาะครับเนาะ
พอได้อยู่
ว่าอันนี้อันใส่น้ำมันนี่ยังว่าเด็กขาเบิ่งแต่ตะเกียงบ่ <laughs> อันจังสี่เนี่ยกันหมุนหมุนเน็บเน็บเลยเนาะโอ้ง่ายอยู่ครับง่ายอยู่ปูนเนี่ย
เมื่อยอยู่หรอก
ถ้ารถคอกผมเคยขับอยู่ว่าบุญบาปกับบ่แม่นอันนั้นสำอางหรอกครับก็เคยขับอยู่รถผ้าใบนี่รถคอก ดึงสเตย์ไปเส้นนึงแล้วครับ โอ้อันนี้ดึงไขว้กันเลยตัวนี้ อ๋อเอามาดึงเส้นสอง โอ้รถเหยียบเมาเลยว้ายว้าย <laughs> ทำไมเป็นตะยานเนี่ย <laughs> โอ้นี่สิยากกว่าเนาะยากคนละแบบเนาะ อ๋อ อันนี้สิคนละแบบครับ โอ้อันนี้ดึงสเตย์มาเนี่ย ชวด อืม โอ้ อันนี้แน่แล้วป่ะนี่หรือสิดึงอีกอยู่ เอาผมดึงลองดึงซอยนะ โอ้บัดนี้เขากันใส่นี่ปั๊บ อ๋อ ปั๊บ นี่มีอีกสูตรหนึ่งเด้อบาทนี่ผมสิเมืองเด้อบาทนี่สูตรที่ว่าเขาเอาไข่ใส่นี่นะเป็ดจังไดมันเขามีวิธีจังไดสิให้มันอยู่ระดับใด เนี่ย ระดับสูงๆนี่เฮ็ดจังไดเอาไม้ต่อยบ่
ไม่ละ
อ๋อ
เอา
นี่เพราะว่ามันต้องเอาใส่ฟรีครับใส่ว่า มันคือว่าลูกสุดท้ายเนาะ
ไม่
อันนี้เอามานี่แล้วก็เอามาเหนียบโอ้มีไม้เฉพาะ เอาถ้าเพื่อผมมาอยู่น้ำมีจังได <laughs> โอ้นี่เอาไม้ต่อยเอาตอนนี้เขาก็ดึงกันนี่เนาะ โอ้มันสิอยู่ประมาณนี้เนาะโอ้ บาดนี้เอามาใส่นี่บาดนี้แต่เพื่อสเตแต่เพื่อตัวแยกบ่มาไงเฮ็ดจังไดบาดนี้ มัดไว้ก่อนบ่นี่มองมัดบ่
มาเลยครับ
โอ้นี่เขาหนีไปจังสีมันก็บ่ตกเนาะ แล้วก็เอาตัวแยกมา แล้วก็ดึงมา ทางไผทางมันเนาะไปแล้วว่า อันขับรถแบบนี้ยากกว่าแล้วว่ามันก็ยากง่ายคนละอย่างเนาะป๋าเนาะ
เออมันเป่าบ่เป็นเป่าปูนบ่เป็นนั่น
นั่น นี่แหละครับคือว่าเนาะมันก็คือทางไผทางมัน การถนัดไผถนัดมันเราจังเราถนัดได้แบบเนี้ย พูดนะ โอ้แข็งแรงดีเนาะ60 กว่าโอ้ย สุดยอดเลย แต่ว่าก็ดีเด้เนาะป๋าเนาะเขาอยู่จังสีดีกว่าเขาไปนอนเมืองลูกเมืองหลานเนาะ โอ้ได้ออกกำลังกายถือว่าได้การออกกำลังกายในตัวเลย เอาซะแล้วเนาะครับเนาะก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็สิของเราก็สิดึงอีกเส้นหนึ่งก็เรียบร้อย มาผมไปขึ้นแต่สั่งก่อนนะบาทนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ของบริษัทเดียวกันนี่แหละครับ ถ้าอยู่ในช่วงนี้อยู่ในนครพนมก็ถือว่าเล่าเลยอายุหลายกว่าหมู่ครับ ไปครับบ้านนี้เดินทางกลับแล้วครับขออนุญาตเราจักหน่อยมันบ่มีคนเลยครับมันก็อยู่ไผอยู่มันเนาะ ก็พอทายได้อยู่ครับ แต่เขาบ่ได้ไปปะปนไปหยังดอกผมก็มาจังสีมาจอดจังสีครับ ครับผมสำหรับครับวิธีการคุ้มผ้า ปูนผง บ่แม่นปูนผงครับของ ทีมงาน KCL ครับ พีสลิงครับการใส่พีสลิงมา สวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ